เอ่อเป็น mtv Awards ครับท่านผู้ชมครับ mtv Movie Awards เป็นการมอบรางวัล เอ่อสาขาภาพยนตร์ของ mtv ซึ่งก็เป็นสไตล์เขาคือคือเน้นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ Twilight New Moon นี่กวาดรางวัลไปเพียบ นี่เป็นรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อ New Moon ฮะ แล้วก็ดารานำชายหญิงก็เป็นของ New Moon เหมือนกันนะครับโรเบิร์ตแพตตินสันกับคริสตินสจวตสองดาราคู่ขวัญเนี่ยนะครับได้ทั้ง เอ่อนำชายนำหญิงนะครับ มีฉากจูบยอดเยี่ยมอีกต่างหากก็เป็นของสองคนนี้แหละนะครับโรเบิร์ตแพตตินสันกับคริสตินสจวตนะครับเขาบอกเป็นแฟนกันเนี่ย
Kristen Stewart and Robert Pattinson.
อันนี้คือคือเป็นสไตล์เขาเน้นกลุ่มวัยรุ่นเป็นหลักกลุ่ม mtv เนี่ยแหละครับ
คือลุกกันเมื่อยอ่ะ
เยอะมาก
นี่มี
โชว์เลย
จูบโชว์อะ มี kiss cam ให้ดูด้วย เอ่อมีรางวัลพิเศษ mtv Generation Award นะครับก็เป็นของ Sandra Bullock ได้ไปเหมือนเป็นพวกขวัญใจมหาชนอะไรประมาณนี้นะครับ Sandra Bullock
ได้หลาย รางวัลมากซันด้าเนี่ย
เป็นปีทองคือเรื่องงานเนี่ยต้องยอมรับเป็นปีของเธอแต่เรื่องส่วนตัวก็น่าเสียดายนะครับ
รุ่งมาก
นักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมเป็นแอนนาเคนดริกจาก Up in the Air นะครับ เนี่ยก็เฮฮาไปนะครับแล้วเขามีโชว์มากมายโชว์ที่เป็นทีเด็ดคือท่านผู้ชมทายได้ไหมนี่คือใครนะครับคนที่ดูหนังเรื่อง Tropic Thunder จำได้แต่คนที่ไม่ได้ดูจำทอมครูซไม่ได้แน่นี่คือทอมครูซครับมาในมาดของ
จริงใช่ฮะ
character เลสกรอสแมนจากหนัง
อ๋อ
Tropic Thunder ขึ้นมาโชว์กับเจโลเจนนิเฟอร์โลเปส คนดู คือในหนังเนี่ยก็ก็เต้นทุเรศแบบนี้แหละครับเป็น character ตลกอะทอมครูซ makeup แล้วใส่ตัวให้อ้วนนะครับ มันมากนี่ สุดๆคือระดับทอมครูซเนี่ยเขาไม่ห่วงหล่อแล้วนะครับคือทำอะไรบ้าๆได้ไม่น่าเกลียดเลยที่ฮาไป
ใช่ฮะ
โอ้โห
น่ารักดี
รับได้ไหม
น่ารักเดียว
น่ารักดี คือระดับคุณกับผมก็ไม่ต้องห่วงหล่อแล้ว
โอ้โห
ยังคิดว่าหล่ออยู่ทุกวันเนี่ย
ผมยังห่วงอยู่ครับ
เอา
คือคือถ้าเสียไปมากกว่านี้ก็
เอาท่านผู้ชมฮะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะ
ไม่เหลือ